ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำไมจึงไม่เข้าไปตรวจสอบเอาทุกวัดเลยเพื่อ พลิกวิกฤตใหม่ จากที่การเสื่อมศรัทธาของอุบาสกอุบาสิกาพลิกวิกฤตนี้ให้กลับมา ให้เหลือแต่ผู้ทรงธรรมทรงวินัยไม่ได้หรือ เหมือนวิกฤตในสมัยพุทธกาลที่พระนางสุนที หาเรื่องพระเจ้าหรือศาสนานั้นก็หาศาสดานั้น ลัทธินั้นก็หาเรื่องพระเจ้าให้พระนางสุนที นั่นแหละ หาเรื่องพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ว่ามาบำรุงบำเลอกามพระสมณะพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์นั่นแหละ พอคนเริ่มระจับระจำระสายเริ่มเชื่อเขาอีกส่วนเขาก็ฆ่าพระนางสุนทีหมกไว้ในกอหญ้ากอดอกไม้อยู่ที่ข้างวัดเชตวันมหาวิหาร ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งราชามหากษัตริย์ว่าคนของเขาถูกก็คนของเขาหายไปอุบาสิกาเขาหายไป ก็ตามก็รู้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนทำลาย ก็หาเรื่องพระเจ้าเห็นไหมล่ะคนที่ไปวัดเต็ม เหลือไม่มาก นี้ ในสมัยพุทธกาลก็เป็นไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็น จะแก้วิกฤตยังไงพระพุทธเจ้าไม่ออกบิณฑบาต พระอานนท์กับคณะสงฆ์หลายร้อยหลายพันออกบิณฑบาต ไม่ได้ฉัน7 วันเขาไม่ยอมใส่บาตรให้กลุ่มนั้น พอไปแล้วก็นี่ เขาด่าอยู่7 วัน 7 คืน มีอุบาสกอุบาสิกาไม่กี่กลุ่มที่ดูแลพระตั้งหลาย หลายร้อยหลายพัน ก็ฉันบ้างอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ยอมออกจากพระคันธกุฎี7 วันที่เป็นที่เขาด่าตลอด ไปบิณฑบาตเขาด่าเลยนะยืนที่ตรงทุกมุมทุกจุดถึงสามแพร่งจีแพร่งด่าอย่างเดียว ด่าสมณโคดมพุทธเจ้าด่าคณะสงฆ์ ว่าไอ้พวกอปีไอ้พวกว่ากันไปไอ้พวกหัวโล้นหัวอะไรก็ด่าอุ้ยเพราะเขาจ้างมาด่าด้วย นั่นแหละ นี่พระอานนท์ไปกล่าวทูลพระพุทธเจ้าชวนพระพุทธเจ้าหนี จะหนีไปไหนล่ะอานนท์ใช่ไหมล่ะ หนีไปไหนก็คนเหมือนเดิม ถ้าเขาด่าอีกจะทำยังไงอานนท์ เขาด่าอีกก็หนีอีกพระเจ้าค่ะอ้าวถ้าหนีอีกไปเมืองนั้นเขาด่าอีกทำไงแล้วก็หนีอีกพระเจ้าค่ะ อานนท์ เหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น เธอพึง พูด ความจริงให้เขาได้ทราบบ้างไม่ใช่ว่าพากันนิ่ง เพราะมนุษย์เรานี่ต้องใช้ภาษา เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาด่าแล้วเฉยเขาด่าแล้วเฉย พูดให้เขาได้รับรู้ด้วยว่าเรื่องราวมันเกิดอย่างนี้อย่างนี้ไม่ผิดคนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีก็แล้วแต่ขอให้เราได้พูดความจริงนั่นเห็นไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ขอได้พูดความจริงแล้วใครจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ พระดีก็มีพระไม่ดีก็มีอุบาสกอุบาสิกาดีก็มีอุบาสกอุบาสิกาไม่ดีก็มี นั่นดีและชั่วมันก็คู่กันอย่างนั้น ดูเขาสิ พวกนี้เขาไม่มีความรู้สึกในคิดเป็นมนุษย์ เขาจึงกล้าทำในสิ่งที่มันเลวๆซ้ำๆแบบนี้ เขาเนี่ยลูกก็เห็นอยู่นั่น พระดังด้วยนี่ไม่ใช่พระธรรมดานะ เขาสมควรที่ โยมเขาออกมาด่าอยู่นั่น เวลาเขาโยมเขาออกมาด่าก็ว่าเขาสอนพระอีก โอ้ ก็ตัวเองเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ พอหลวงปู่ไปเข้าข้างพอหลวงปู่ไปยกย่องโยมหน่อยก็บอกว่าหลวงปู่เข้าข้างโยมอีก ไปอยู่ปริวาสหลวงพ่อน้อย ประจบคฤหัสถ์เขา โอ้ยเราไม่ได้คิดแบบนั้น เราเห็นเขาทำถูกนี่ถูกต้องตามธรรมตามวินัย สมควรที่จะยกย่องสรรเสริญ นั่นเรื่องของเรื่องมันในสมัยพุทธกาลใครล่ะ เป็นผู้ที่ปกป้องศาสนาก็ดูพระนางวิสาขาสิเห็นพระไม่ดีก็ฟ้องพระพุทธเจ้าแล้ว เรียนกันทุกคนนี่ เห็นพระไม่ดีหน่อยก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าแล้วนี่พระรูปนี้ไม่ดีพระเจ้าค่ะ เห็นไหมล่ะ พระทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องพระอย่างนี้ไม่ถูกต้องพระกุฎดินดายาพระป้าของเขียวพระอะไรเห็นไหมล่ะ มีแต่พระนางวิสาขานั่นแหละ เป็นคู่อาลีกับพระในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าตำหนิพระนางวิสาขาไหมล่ะไม่เพราะเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ เห็นไหมล่ะ อันนี้ อุบาสกเขาเก่งนี่ เขามาปกป้องศาสนาแต่พระเรามันเร็วๆตามๆทำทุกวี่ทุกวันเลย โอ้ดูแล้วก็มาก็น่าเกลียดนะ พอเราไอ้สาธุกับญาติโยมเขาก็บอกว่าเรานี่ประจบคฤหัสถ์ หลวงพ่อน้อยไปอยู่ปริวาสสักคนว่าวกมาดูใจตัวเองนั่นสอนตัวเองนั่นดูตัวเองนั้น อย่าไปดูคนอื่น ให้ดูตัวเองนั่นดีขนาดไหน หลวงพ่อก็จะถามเลยพระเรานี่ ตัวเองดีขนาดไหนล่ะ อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่ เห็นไปตำหนิกับตำหนิคนอื่นเขาอยู่ปั๊บนั่นตัวเองยังใช้โทรศัพท์อยู่ยังจับเงินจับทองอยู่ ยังขุดดินดาหญ้าอยู่ ยังออกลิงออกลายหาเจ็ดหาผู้สาวอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ยังไปนู่นทำเครื่องรางของขลังอยู่ยังไปดูหมอดูหมออยู่นั่น ดูตัวเองนั่นดูแลตัวเองนั่น อย่าไปดูคนอื่นแต่ถ้าจะไปดูคนอื่นก็ต้องดูที่ธรรมที่วินัย เอาธรรมวินัยเป็นเครื่องวัด ดูบาสกเขาที่ เขาปกป้องศาสนาเขาไม่อยากจะเห็นพวกศาสนาไม่อยากจะเห็นศาสนาพุทธงมงายสิ่งที่ไร้สาระกับเครื่องรางของขลังกับร่างเจ้าเข้าทรงกับดูฤกษ์ดูยามวันจมวันฟู สมควรที่ยกย่องสรรเสริญเขาไม่ใช่เหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมันที่พวกเรามันไม่ยอมกันเฉยๆนั่นเพราะว่ามันหาอยู่หากินไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะหาอยู่หากินไม่ได้ที่เพราะพวกเราทำพวกเธอทำเครื่องรางของขลังขาย ทำพญานาคขาย โน่นน่ะ ผลสุดท้ายก็ดังที่เห็นนั่น จมไปจมไป เราน่าจะพลิกวิกฤตนี้นะ อยากเห็นพระดีที่อยู่ในธรรมในวินัยรวมกัน งดการก่อสร้างไปก่อนเถอะ ค่อยว่ากันภายหลังนั่นน่ะ อันนี้มันรวมกันที่ธรรมที่วินัยก่อนเถอะพ่อแม่ครูอาจารย์ยกไว้เหนือก็เหนือก็แบบนะ วางก่อสร้างไว้ก่อนเถอะ มันจะเต็มโลกเต็มสงสารแล้วไปเดินไปที่ไหนก็มีแต่การก่อสร้าง คนก็ไม่รู้ว่าจะไปกราบที่ไหน เหมือนที่ ไปกราบนี่ก็ไปกราบตัวนั้นบ้างไปกราบตัวนี้บ้างมันจะตายแล้วผู้ไปกราบนั่นน่ะ มันหมดแรงแล้ว พักการก่อสร้างไว้ก่อนไม่ดีเลย รวมกันนี่ทำสังคายนาใหม่ที่ทำที่วินัยนี่ ยังจะมองดูสะอาดสะอ้านสว่างสวัย นี่ วิกฤตเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงล่ะ วิกฤตมีแต่จะจมลงจมลงจมลงไปแล้วเนี่ย หาวิธีการที่ ทำให้วิกฤตนี้ ขึ้นมาอย่างสว่างสวัยสง่าผ่าเผยผึ่งไผ ให้ญาติโยมเขาได้กราบได้ไหว้พระอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์บ้าง นี่มันวิกฤตหนักแล้วเนี่ยดังที่เห็นนี่นะ นี่พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจเนี่ย เพราะว่าลาภสักการะท่านเยอะ นั่นไปทางก่อสร้างโน่น ไม่ได้สนใจที่จะออกมาประกาศถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัยเลย นี่แหละเรื่องของเรื่องมันพระต้องเป็นอย่างนี้นะพระต้องเป็นอย่างนี้ท่านก็ไม่พูดนะ ก็แต่สร้างโน่นนะสร้างเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่นะไว้เป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาแผ่นดินจะรับไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าแผ่นดินมันพูดได้ก็พอแล้วครูบาอาจารย์พอแล้วผมจะตายแล้ว มาเมื่อไหร่ก็ตอกเสาเข็มผมนี่ผมจะกระอักเลือดตายแล้วมันจะว่าอย่างนี้นะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะ ไม่พอเหรอ ผมว่ามันสมควรแล้วล่ะ ก็ไม่เห็นว่าศาสดาเราเป็นผู้สร้างพาสร้างนี่นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้พาสร้างวัดวาอารามนี่ อินทบิณฑิกเศรษฐีเศรษฐีกุฎมพีพระมังข้างสร้างถวาย เหมือนนี่ขณะที่พระนางพระวิสาขาจะสร้างถวาย ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าพระองค์มาดูแล ใช่ไหมล่ะนี่เห็นไหมแบบอย่างตัวอย่าง ก็มีแต่นี่แหละ ผู้ที่ดูแลก็มีแต่พระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็พระอรหันต์ ดูแลแบบไหนแสดงที่ไง ไอ้นี่คณะสงฆ์รับเจ้านี่สัตนี่ตรงนี้จะสร้างศาลาตรงนี้จะสร้างกุฏิวิหารตรงนี้จะสร้างโรงครัวตรงนี้จะสร้างฝ่าย ทางภิกษุณีตรงนี้จะฝ่ายทางด้านอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติธรรมแยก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 ไว้ สงฆ์แสดงที่ตรงนี้ตรงนี้ทำทางจงกรม ตรงนี้ทำเวชกุฎีนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นแหละสงฆ์500 รูปนั่น และก็นั่งในรถที่ไปขนหิน เพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคลกลัวว่าพวกมารจะเข้าทำลาย เห็นไหมล่ะ พวกมารมันก็คอยจ้องอยู่นี่การสร้างวัดวาราม นี่แหละที่บอกว่าทำไมนี่เวลาเราไปโน่นไปนี่ไปกราบครูบาอาจารย์บางทีรถจึงเกิดอุบัติเหตุ นี่นะบางคนมากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ไฟไหม้บ้านก็มี บางทีปฏิบัติธรรมอยู่ทางด้านนั้นมารก็ถึงแล้ว เหมือนที่ไปวันนั้นน่ะ ปีนี้ให้พ่อใหญ่มีไปด้วยเด้อ ไม่ได้เลย ขนข้าวไปทำ <laughs> เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมาเข้าแทรกพ่อใหญ่ใจจะขาดแล้วทั่วไปแล้วอันนั้นกำลังลงรถตีรถกลับเลยยังไม่ได้ถวายอะไรเลย ปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหมมาเข้าดนใจพ่อใหญ่มีเราเนี่ยพ่อใหญ่จีเราเนี่ยนะเห็นไหม ชัดๆเลยเห็นชัดเลยนะ นั่นแหละ นี่แหละที่บอกว่ามารมันก็เข้าขวาง พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้พระโมคคัลลาพระผู้มีฤทธิ์ ความเป็นจริงแล้วพระนางวิสาขานี่ศรัทธาใครศรัทธาพระอานนท์แต่พระอานนท์เป็นเพียงพระโสดาบัน ไม่มีฤทธานุภาพใดๆพระนางวิสาขาจำเป็นต้อง เอาพระโมคคัลลาเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างเพราะว่าพระโมคคัลลาเป็นผู้ทรงฤทธิ์กับพระอรหันต์ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาและเป็นพระโสดาสกิทาคาพระอนาคาอยู่ในนั้น ที่นั้นเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ พระโมคคัลลานั่นแหละทรงฤทธิ์เท่านั้นนะอาจารย์ทรงฤทธิ์ลูกศิษย์ก็ทรงฤทธิ์ เนี่ย อาจารย์ไม่ทรงฤทธิ์ลูกศิษย์ก็ไม่ทรงฤทธิ์มันจะแปลกมันก็อยู่งั้นรู้นะเพราะมันเข้ากันได้โดยธาตุ ก็เลยให้พระโมคคัลลาและคณะสงฆ์เป็นผู้ดูแลตอนนี้ไปขนหินมาเพื่อทำ ก็ไปแล้วนั่งในรถไป นี่เราจะพูดถึงว่าจะไปไหนมาไหนไปโน่นไปนี่ ข้ารัตนานิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นรถมันก็มาตั้งแต่โน่นนะแต่ในการสร้างวัดนั่นนะ มีรูปครูบาอาจารย์ติดไว้ในรถในอะไรแล้วก็ลึกถึงในสมัยพระอานไปพระโมคคัลลา ขึ้นรถขึ้นอะไรกับคณะสงฆ์เพื่อไปขนหินขนดินขนทรายก็มีนะดูนะไม่ได้ผิดนะ เกี่ยวว่าเจิมรถเจิมอะไรนี่มันก็ไม่ได้ผิดนะ หลวงปู่ก็ทำอยู่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคล รถนั้นก็อาจจะไปขนนั่นขนนี่นั่นก็เหมือนที่เราไปด้วยเราเอานู่นเลยเราก็เอาตามนั่นแหละ อย่างนี้พระพุทธเจ้าจะอนุญาตให้พระให้โมคคัลลาเลยก็พระอนุญาตพระอานนท์แล้วสินั่น นั่นก็เฝ้าดูพวกมารไม่กล้าเข้าใกล้มาที่พระทรงฤทธิ์เท่านั้นเข้าใกล้ได้หรือชักดิ้นชักงอหมดนั่น เห็นไหมล่ะเก่งไหมล่ะ จนสร้างเสร็จค่อยๆอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์มาจำพรรษา ที่บุพาราม แต่ความเป็นจริงแล้วศึกษาจริง น่าจะชื่อว่าบุรพาราม เพราะทิศนั้นเป็นทิศบุรพาที่พระนางวิสาขาสร้างนะ นี่เรียกว่าเพี้ยนมาว่าเป็นบุพารามหรืออะไรไม่ทราบเป็นวัดที่ มีดอกไม้เยอะเหรอบุพาราม อ้าว ก็ไม่ใช่นี่ใช่ไหมล่ะเพราะพระพุทธเจ้าห้ามประดับประดา ดอกไม้ ในจุดต่างๆในวัดวาอารามเพราะไม่ใช่สวนดอกไม้ ถ้าพระทำถือว่าพระเจ้าชู้ มีในหลักพระวินัยหมดนะ ถ้าไปปลูกดอกไม้ จัดสวนจัดอะไรนี่ นั่นแหละลูกพระเจ้าชู้ ยังไม่ให้ปลูกก็พาทำแล้วที่ ก็ให้ปลูกดอกไม้ที่มันมีกลิ่นแรงๆไว้ที่ตรงห้องน้ำนั่นได้ กลิ่นมันจะไปบังคับกลิ่นของสิ่งที่ปฏิกูลเน่าเหม็นอันนั้นได้ เรื่องของเรื่องมันหลวงปู่มันจะพระเจ้าชู้นี่